เออสวัสดีครับนะระวังนะกับวันนี้เขาจะอะไร ฟ้องกลับไรบาท เออได้ไหมพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าอะไรครับ ศาลท่านบอกท่านเห็นว่าเนี่ยโอ้ไม่เป็นการหมิ่นประมาทนี่นะ เขาสิฟ้องกลับเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำให้อะไร เขาเสียหายแล้วเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วบัดนี้ ไปออกชื่อเขาอย่างนั้นอย่างนี้ช่องนั้นช่องนี้โอ้มึงตายเลยบัดนี้ แล้วบอกหัวลูกนี้นี่มันไม่รับผิดชอบอะไรมึงเป็นคนเซ็นชื่อร้องเรียนใช่ไหมโอ้กูเว้าแล้ว ตายพี่น้องเอฟซี โง่ไงครับ ตอนนี้มีใครไปเซ็นชื่อร้องเรียนกับไม่ไหมตอนนี้ มีใครไปเซ็นชื่อร้องเรียนให้มันไหมตอนนี้มีใครไปไหม มากากยิ่งรู้มากากก็ไม่ไป ไปกับใครบอกว่าขิงคางรำทีนี้ เรื่องลิขสิทธิ์ก็เงียบกิ๊บทีนี้มาเล่นเรื่องสวนยางต่อทีนี้โอ้ยครับพี่น้องตามด้วยสวนยางทีนี้ เอาอีกแล้ว พี่น้อง แล้วผลผล feedback นั่นจะกลับมาหาอีส้นตีนนี้ทีนี้ถ้าอะไรครับ ถ้าศาลมองว่าไม่เป็นการหมิ่นประมาท ท่านอธิบดีก็ยังพูดเลยแบบนี้นะใช่ไหมล่ะพี่น้อง เอฟ ซี หัวหน้าศาลก็ยังพูดเลยใช่ไหมล่ะอ้าวตามความจริงนะนี่ ใช่ไหมล่ะมันไม่เป็นการหมิ่นประมาทอ้าวเลยมึงเอ้ยตายยังเกลียดเลยทีนี้ หาเงินจ้างทนายอีกวันนี้ครับพี่น้องเออครับ ค่าสินไหมเขาอีกแล้วโอ้ยครับไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นยวกนั่งซึม เออมีแฟนแล้วเขาก็ปามีแฟนแล้วเขาก็เลิก <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับน่าตายแล้วครับบันเทิงแน่นอน <laughs> เออนะนั่งซึมแน่นอนล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวรู้เรื่องกับเบื้องแล้วนะครับ แล้วมาหัวลูกนิมิตออกตัวแล้วครับพี่น้องล้อฟรีไว้รอแล้วนะ ถ้าอะไรครับถ้าเขาเล่นคืนเงียบกิ๊บครับทีนี้ เงียบกิ๊บ อันนี้แหละครับคบคนพาลพันพาไปหาผิด พบบัณฑิตบัณฑิตพันพาไปหาโจร ไม่ได้พาไปหาผลนี่ไปหาโทษหาโพย โอ้ยตายแล้วอยู่เมาะแม่แม่ไม่เป็นนะ ยิ่งไปทำแบบนี้ไปออกสื่อออกข่าวในนิทานนี่ ยิ่งอะไรครับยิ่งทำตัวตกต่ำอีกทีนี้ ยิ่งทำให้สังคมมองเอ้า ทำไมถึงอยากชนะขนาดนั้น ถ้ามีการยกขึ้นมาเนี่ยโอ้ใครจะออกมารับผิดชอบว่าสั่นเบ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดได้ยังไงเอากดไลค์ให้ด้วยดันดันหนึ่ง พันสามร้อยไลค์แต่แม่มากล้าเว้ากล้าขึ้นเนาะมันออกจากปากได้จะได นะครับ โอ้อีห่าอีตาดาบมึงมึงยันแต่พัฒนะแท้เนาะ พุ่นหน้าพุ่นพ่อวพ่อเว่ไปพุ่นน่ะ เออ เพิ่นพ่อวพ่อเว่ไปนะยันแต่พัฒนะเนาะ ปากเพิ่นบอกว่าโอ้ยนะครับเนาะอันอันเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะ พัดพ่อวแพ่แว่ไปหาที่แตกหยังค่ะ หืม ไปเฮ็ดหยังล่ะมันแสดงความว่าจังไดคะมันหมายความว่ายังไงคะเออ ขอตอบหน่อยค่ะหืม หนูยันบ่ได้เงินสิบล้านค่ะมันมันมันยกบ่ได้ค่ะมันสิบ่ได้เงินค่ะก็ว่าจังซั่น หนูสิตายแล้วค่ะตอนนี้ค่ะโอ้ยนะครับเนาะ มาเว่าจังซี่ค่ะหัวจึงนะครับนอนหนูหนูตกอยู่ตาตุ่มเลยค่ะโอ้ตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้มันมันนะครับนะ ขนาดนี้บ่ได้ฮอดมือเลยนะครับจะฮอดมือว่า ยกประโยชน์ให้กับจำเลยบัดนี้เออนะโอ้ยฮอดมือมันไปฟังนะ บ่ได้ค่ะบ่ได้ค่ะไปตัดสินสิบ่ได้ค่ะบ่ได้ค่ะหนูบ่มือเฮือนเลยค่ะหนูบ่ยอมค่ะจะได้ก็บ่ยอมค่ะ <laughs> มึงจะไปเถียงเพิ่นเด้อนะครับมึงจะไปไห้อยู่หั่นเด้อนะมึงจะไปไห้อยู่บัลลังก์เด้อกูจะบอกเด้อนะเขาจะปิดประตูได้ฮอดยามมันเด้อมึงจะไปนอนอยู่หั่นเด้อ มึงจะไปสีตีนสีมืออยู่หั่นเด้อนะเอามันออกมาเด้อนะ จะไปผูกคอลมคอตายอยู่หั่นไหน <laughs> มันบ่ได้เด้อย่าไปเครียดอย่าไปดัดไปนี่มึงต้องเคารพได้ มึงต้องเคารพศาลเพิ่นเด้อเข้าใจบ่ มันสิไปให้ห้องท้องแตกโอ้ อายบ้านในเมืองเขาเด้อเข้าใจบ่ นะบ่ได้ค่ะหนูไม่ยอมค่ะหนูไม่ยอมค่ะจะไปยกไปยกหนูไม่ยอมค่ะนะ ไม่ยอมค่ะ <laughs> มันผิดตับหนูค่ะ โอ้ยตายแล้วกูไม่จะคิดสภาพนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้นะแล้วก็จะว่าจะได้กระเว้าเลยนะแม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ประชาธิปไตยแม่นบอกนะความคิดของไผของมันใช่ไหมล่ะ เออใช่ไหมล่ะเขาจะเรียกประชาธิปไตยได้ยังไงใช่ไหมล่ะ อ่าทุกคนก็มีสิทธิ์ออกเสียงใช่ไหมล่ะอ่าไม่ใช่ระบบเผด็จการ เอออันนี้มันอะไรครับมันระบบประชาธิปไตย เรามีความคิดเห็นแล้วก็เราก็แสดงความคิดเห็นออกมาใช่ไหมล่ะ เออมันจะเป็นเกี่ยวอะไรใช่ไหมล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เออความคิดส่วนตัวของข่อยเนาะยกก็จะเป็นอย่าง นะอยากตายก็ฮีบตายแล้ว อันนั้นกับปัญหาของมึงเออนั่นตายก็ตายแล้วมันปัญหาของมึงฮีบตายแล้วแล้ว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่ากูพูดในมุมมองของกู นะ อืมอยากตายก็ฮีบตายทำไม ได้ไหมล่ะ แล้วแต่หัวปอดมันแหละนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี จะพูดยังไงก็แล้วแต่หัวมันเลยนะ อืมถ้าวันนั้นออกมา โอ้ย อีกฝ่ายหนึ่งก็พาลูกพาครอบครัวพาเมียพาลูกไปนี่ไปอะไร ไปไหว้พระขอพรไปเที่ยว โอ้ยครอบครัวยังมีความสุขเลยทีนี้ ไปเที่ยวกันค่ะเพิ่นกระไดยันเขาได้ลื่น <laughs> ยันเขาได้ลื่นอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะแล้วเขาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอีกบัดนี้ขอพรให้พ่อเขาอีกด้วยบัดนี้ ขอให้ยกฟ้องบัดนี้อวยพรให้พ่อเขาอีกบัดนี้ <laughs> โอ้ยตายสิพิษตับอีกบัดนี้ อืมขอให้ยกขอให้พ่อยกฟ้องบัดนี้บูขอพ่อให้พ่ออีกบัดนี้ ไปฟ้องอีกซะแม่ ไปร้องอีกซะแม่ นี่ค่ะมันไปอวยพ่อให้พ่อมันค่ะ อืมไม่ได้เลยค่ะพี่ตับเพียงค่ะ <laughs> ไอพ่อเขาให้มีกำลังใจก็เก้าบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งมีกำลังใจกว่าเดิมบัดนี้ โอ้ยครับบัดนี้ เห็นไหมล่ะลูกยังรู้ความเลย ใช่ไหมล่ะมั่นอกมั่นใจในตัวของพ่อไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามึงอย่ามาเป่าหูแม่นางเอกอย่างนั้นอย่างนี้โอ้มึงจะไปเชื่อทำไมคนที่อยู่ตรงหน้ามึง มึงจะไปเชื่อมันทำไมนั่นน่ะ อืมนะ มึงมั่นใจได้ขนาดไหนเขารักมึงไหมล่ะ อืมราชาหมีหมอยมึงไปขึ้นอยู่บนเขาได้ยังไง นั่นแหละเขายังให้มึงติดคุกไงอีเหี้ยเพิ่นว่าเด้พี่ว่าใส่เขาบัดนี้โอ้ย ไม่เหมือนมึงไง เออว่าในย่ามได้ดีประเดี๋ยวป๋าผัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าผัวว่าจะได้ผัวไหมโอ้ยก็บ่เอาซ้ำบัดนี้ เอามาเบิ่งไม่ตรงปกบัดนี้โอ้ยยังบ่เว้าเลย โฆษณาจะสัตว์จังซี่ว่าอะไรคนเก่าใช้งานน้อยอย่างงั้นอย่างนี้เออไม่ไม่เชื่อก็โอ้ขับ อ่าขับขับได้เลยเพิ่นว่าขี่ได้เลยเพิ่นว่าใช้งานฟรีสามเดือนก็ยังบ่เอาเลยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังบ่เอาเปิดฝากระโปรงเช็คช่วงช่วงล่างมันนี่โอ้ยทางนั้นบูน้ำตาย่อยยำยาง <laughs> โอ้ยค่ะมันไม่ใช่ค่ะตีปอกสแตนเลสมาแล้วค่ะสั่งตรงมาจากอิตาลีเลยนะคะเพิ่นว่าโอ้ยตายเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี คนเก่าใช้งานน้อย <laughs> โฆษณาอย่างดีเลยนะครับ